สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEUS channel นะครับ เราอยู่กันในเกม Eversoul คลิปนี้ผมจะมาเจาะลึก Mephistopheles นะครับ ตัวละคร debuff เผ่ามนุษย์ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครกึ่ง damage นะครับ สาย INT นะแล้วก็เอ่อหน้าที่หลักๆของมันในทีมเลยคือเป็นตัว debuff และตัว ซี ซี นะครับ เมื่อเทียบ damage กับตัวเจดแล้วเนี่ย ตัวนี้สู้ไม่ได้ ตัวเจดแรงกว่าเยอะตัวเจดนี่คือตัวตัว ดี พี เอส เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันไม่กึ่งเป็น ดี พี เอส มันแค่โจมตีแรงกว่าปกตินิดเดียวนะครับ ไม่ได้โจมตีแรงอะไรมากมายนะครับ แต่ความพิเศษของตัวนี้คือ skill ต่างๆของเขานะครับ มีความพิเศษมากๆในการ debuff ศัตรูแล้วก็ ซี ซี ศัตรูเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ ความพิเศษของตัวละครนี้นะครับผมก็คือ passive ของมันเนี่ยจะเป็นการใส่ debuff ให้กับทุกตัวของฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นเวลา สิบแปด วินาทีนะครับ คือฝั่งตรงข้ามทุกตัวละครเนี่ยจะโดนโอกาสติดคิมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออทำให้เพื่อนเราตีศัตรูติดคิได้มากขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ artifact ของมันยังมีลบ defense ด้วย ตัวนี้ artifact ก็คือ เอ่อ skill passive มันจะทำให้ศัตรูติดสถานะ defense ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยที่เลเวลสูงสุดของ artifact นะครับ นะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย passive ของมันคือ debuff หมู่ศัตรูที่ดีมากๆทำให้ศัตรูโดนตีติดคิบ่อยขึ้น และ defense ยังลดลงอีกนะครับ ด้วยความสามารถของ artifact นะครับ การโจมตีของการโจมตี skill หนึ่งของตัว Mephistopheles เนี่ยนะครับ จะเป็นการยิงลดความแม่นยำของศัตรูลงนะครับ หก วินะครับ skill หนึ่งคือยิงลดความแม่นยำนะครับ แล้วถ้าหากว่ายิงศัตรูในสถานะที่ศัตรูติด buff passive ของมันเนี่ยนะครับ จะได้ damage เสริมด้วยนะ skill ที่สองเนี่ยจะเป็น skill ซี ซี นะครับ คือจะเล็งตัวที่มี Attack เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ ซี ซี ทำให้ติด stun หก วินาทีครับ เออที่เลเวลสูงสุดเลเวลสามเอ่อติด stun แปด วิเลยนะ stun นานมากๆครับนะครับ และยังเพิ่มความเสียหาย critical ของเป้าหมายอีกนะ คือเป้าหมายติด stun ไม่พอยังโดนตีแรงขึ้นอีกนะ ตัว Mephistopheles เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ combo กับกับตัว Assassin อะตัว Assassin ของเผ่ามนุษย์ได้ดีมากๆนะครับ ชื่อตัวละครว่าลินซี่อ่ะเออไอตัวลินซี่อ่ะนะครับ ตัวลินซี่ตัวล้วงหลังของเผ่ามนุษย์เนี่ย combo กับตัวตัวเมมฟิสได้ดีมากๆนะครับ เพราะเมมฟิสเนี่ยนะครับ คือสองตัวเนี้ยมันเล็งเป้าหมายที่ Attack สูงสุดเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ยังลดความแม่นยำของศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีโดน โดนเอ่อ ชื่ออะไรนะลืม โดนลินซี่เออทำให้ศัตรู โจมตีโดนลินซี่น้อยลงลินซี่ก็จะติดสถานะหลบหลีกติด stack บ่อยขึ้น นะครับโดนตีน้อยลงนะครับ เออแล้วยังมีโอกาสเพิ่ม critical ด้วยนะครับและแถม critical ไปแล้วเนี่ยยัง cri แรงขึ้นอีก นะตัว Mephistopheles เนี่ยถ้าเอาไป combo กับลินซี่ตัวล้วงหลังเนี่ยบอกเลยว่า ulti ดอกเดียวหลับนะคือลินซี่เนี่ย warp ไปตัวไหนตัวนั้นหลับแน่นอนเออนะครับแรงมากๆสองตัวนี้มันต้องมาคู่กันนะครับลินซี่กับ Mephistopheles เนี่ยแต่จริง Mephistopheles เนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยอยู่ทีมไหนก็ได้นะครับเอออยู่ทีมไหนก็ได้แต่มันจะดีมากๆมันจะ support ตัวลินซี่มากๆครับ นะตัว skill กดใช้ของเขานะครับจะเป็น skill โจมตีปกติเลย
목 표 조준
นะครับ
선명 합니다.
แต่โจมตีเป็นเส้นตรงนะ โจมตีเป็นเส้นตรงนะครับก็คือตัวที่อยู่ในระยะเส้นตรงของ skill ผ่านเนี่ย นะโดนทุกตัวนะครับ เป็นกึ่งเป็นกึ่ง skill หมู่นะครับแต่วงแคบๆเป็นเส้นตรง นะเป็น skill โจมตีเฉยๆเลย
목 표 조 준 대상을 제거합니다.
แต่ถ้าหากว่าโจมตีในสถานะที่ศัตรูติดพิเคราะห์ติด debuff เนี่ยนะครับติด debuff ของ passive ตัวมันเนี่ยจะทำให้ได้ damage เสริม แรงขึ้นนะครับแรงขึ้นพอสมควรเลยด้วยนะแรงขึ้นพอสมควรเลยด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยตัว
목 표 조준 대상 을 제거합 니다.
skill กดใช้มันจะแรงต่อเมื่อยิงตัวที่มันติดสถานะ debuff ของ passive ตัวมันเท่านั้น นะครับแนะนำให้กดใช้เองนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วเอ่อ debuff ที่เป็น passive ของมันเนี่ยนะครับก็ติดแทบจะตลอดเวลาเห็นไหมพอพอพอ debuff หมดมันก็ใส่ต่อ debuff หมดมันใส่ต่อตลอด เออนะครับแต่ว่าข้อเสียคือช่วงเวลาที่มันใส่ debuff เนี่ยมันเสียโอกาสในการโจมตีไปไง เออนะครับมัน damage มันก็จะน้อยลงที่ตรงนี้ด้วย นะในส่วนของ ulti เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ ulti กับ ulti กับ skill ใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ulti แค่โจมตีเป็นวงกว้างแค่นั้นเอง นะครับสี่เมตรรอบรอบตัวตัวศัตรูนะครับรอบตัวเป้าหมายอ่ะสี่เมตร เป็นวงกว้าง ulti ค่อนข้างรุนแรงนะครับ นะแต่ว่าจะได้ damage เสริม ต่อเมื่อยิงศัตรูที่ติดพิเคราะห์เหมือนกันเหมือน skill ใช้งานปกติเลยนะครับ เออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็เล็งนิดนึงนะเล็งนิดนึงกดใช้เองน่าจะดีกว่านะครับให้ศัตรูติด buff แบบนี้ก่อนค่อยกดใช้ skill
오버 드라이 브
นะครับไม่ว่าจะเป็น
수리합 니다.
skill กดใช้หรือจะเป็น ulti ก็แล้วแต่นะครับจะแรงขึ้น มากๆมันจะแรงก็ตรงนี้แหละตัวนี้ทำ damage ได้แรงเพราะตรงนี้แหละครับ
아니, 메피입니다.
สรุปตัว Mephistopheles นะครับผมผมมองว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ อยู่ทีมไหนก็ได้กินกับอะไรก็อร่อยนะครับด้วยความสามารถที่มันทำให้ฝั่งตรงข้ามโดน debuff ติดคริบ่อยขึ้น โดนคริบ่อยขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะที่จะไป combo กับพวกสายคริทั้งหลาย เออมันจะทำให้คริบ่อยมากๆนะครับพวกสายโจมตีติดคริอะไรทั้งหลาย หรือว่าตัวที่มันไม่คริมันก็จะคริบ่อยขึ้นด้วยนะครับ โดยเฉพาะตัวเจดนะตัวเจดเป็นตัวที่ตีแรงมากแต่คริไม่บ่อยนะมาจับคู่กับเมมฟิสนี่ก็คือบรรลัยเกิดนะตีติดคริทีบรรลัยเกิด แรงมากนะครับตัวเมมฟิสเนี่ยมันมาแพ็คคู่เลยนะครับสามตัวเนี้ยเจดเมมฟิสแล้วก็ลินซี่สามตัวเนี้ยเป็นตัว damage แพ็คคู่กัน อยู่ตัวเนี้ยอยู่ด้วยกัน สาม ตัวนี่คือ support กันดีมากๆนะครับเป็นเผ่ามนุษย์ล้วนๆเลยด้วยนะครับเอ่อทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยมีความสามารถในการ debuff ศัตรูนะครับ ทั้งเพิ่มโอกาสในการติดโจมตีติด critical ใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็ยังได้ลด defense จำนวนมากจาก artifact ด้วยนะครับ มีความสามารถในการ ซี ซี คือมึนงงศัตรูตัวที่ Attack มากที่สุด ได้ค่อนข้างนานสูงสุด แปด วิเลยนานมากนะครับ เออ ซี ซี ศัตรูเก่งมากนะครับนอกแล้วก็ยังมีความสามารถในการยิงลดความแม่นยำของศัตรูลงนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ เก่งมากตัวนี้เก่งมากถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรค่าแก่การเอาไปเล่นเลยนะครับ